หลังจากคลิป test พอดีว่ากล่องที่มีมันเย็นมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อให้ใหม่ มันโดนความชื้นพอดีว่า ฝ้าห้องผมมันรั่ว เลอะกล่อง กล่องส่วนใหญ่เลอะหมดเลย มันยังดีที่กล่องปืนไม่อยู่ ในกล่องพวกนี้ โอเค เดี๋ยว ผมอัปเดตให้พรุ่งนี้เนาะ เรื่องการ packing แต่เดี๋ยววันนี้ปริ้นให้ดูก่อน กำลัง ต่อเครื่องปริ้นไว้อยู่นะครับ โอเค เรามาดู ในกล่องเราจะได้อะไรบ้าง จุกปิด กระบอกปืน อ่า ชิ้นส่วนอะไรที่เสียหาย จะมีอยู่สามชิ้น นะครับ อันนี้จะเป็นระหว่างตัว safe เนาะ ตัวเนี้ย เล็กๆเนี่ย มันจะเป็นข้อเกี่ยว ส่วนไอ้สองชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นเดียวกันที่มันจะอยู่ในตัว ของตัวปืน นะครับ ถ้าเจอช่างเก่งๆอาจจะ ทำเองในส่วนของเอากาวอีพ็อกซี่ ไม่ใช่อีพ็อกซี่ไอกาวทาเหล็กนะครับ ยึดก็ได้เนาะแต่ผมไม่มี นะครับพอดีว่าไปเจอมา โอเค ชิ้นส่วนประมาณนี้ แล้วก็ มีแส้ทำความสะอาด นะครับแส้ทำความสะอาด หนึ่งชิ้น โอเคแล้วก็กระสุนหนึ่งห่อนะครับกระสุนหนึ่งห่อ นะครับ โอเค กระสุนหนึ่งห่อ จะเป็นในส่วนของคู่มือแล้วทีนี้ นะ โอเคขึ้นมาแล้ว กระสุนมันเด้ง ตอนเทส ผมจะใส่ไว้ในคู่มือนะครับไอ้สามชิ้นเนี้ย คู่มือเขาได้อะไรบ้างคู่มือเขาก็มีในส่วนของอ่า การใช้งานแล้วก็ดูแลรักษาเนาะ นะครับยังครบอยู่เลย อ่ะ อันนี้เป้าเขา นะครับสำหรับซ้อมยิง หนาๆอ่าโอเค อันนี้ก็ part ชิ้นส่วนเขาทั้งหมด นะครับ part ชิ้นส่วนเขาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าไอ้ชิ้นที่ผมบอกว่ามีเสียหายเนาะ จะเป็นช่วงสไลด์นี่นี่ ไอ้ชุด ชุด ห้าศูนย์หรือห้าสิบ ซี เอส สี่ นะครับไอ้ชุด safety เขาเนาะที่มีปัญหา อ่ะโอเค จะเป็นระหว่าง ข้อพอดี นะครับ โอเค อันนี้ก็คู่มือเขาเบื้องต้น การใช้งานต่างๆนะครับ การเติมแก๊ส แก๊สที่แนะนำ แก๊สที่ไม่แนะนำนะครับ วิธีการเติมแก๊สนะครับ นั่นนี่การใส่ลูก การโหลดแมกกาซีนนะครับ ข้อควรแล้วก็ข้อไม่ควรเนาะ การขึ้นสไลด์ การขึ้นเซฟต่างๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูว่ายังไง แต่วันนี้แพ็ครอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแพ็ครอไว้ก่อน หลักๆ มันก็จะประมาณนี้ ปืนก็ชโลมไปด้วยซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ อย่าใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะ เดี๋ยวปืนพัง โอเค แช่แล้วก็ใส่แช่เข้าไป ปิดด้วยสีแดง ปึ๊บ ของเข้าไป แบบนี้ ชิ้นส่วนสามชิ้น ใส่ในห่อไว้ สามชิ้นอยู่แล้ว ตามด้วยคู่มือ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตอนถอดนี่ถอดง่ายง่ายตอนใส่นี่ใส่ยากยากโอเค ก็จะประมาณนี้ ตามด้วย cover ก็ เดี๋ยวรอพัน บับเบิ้ล แล้วก็ใส่กล่อง แบบนี้ ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตให้ดูช่วงเที่ยง นะครับขอบคุณครับ